สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ สุขภาพดีชีวิตเป็นต่อนะครับอ่ะเช้านี้เช้าวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ด อ่า ยี่สิบห้า นาทีนะครับอ่ะเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะเล่นลูกกลิ้งล้อเล็กนะครับล้อคู่นะครับ จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับ เราต้อง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะออกกำลังกายในท่วงท่าใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้เราออกนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราในแต่ละวัน นะครับ สุขภาพดีชีวิตเป็นต่อนะครับอ่ะวันนี้ครับเริ่มครับ ท่ายืนนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับทำเรื่อยๆ ใครที่ยังทำไม่ได้ หรือยังไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆฝึกทำช้าๆนะครับ ผมเชื่อไปอย่างยิ่งว่า เราต้องทำได้แน่นอนครับ นะครับ ผ่านไปหนึ่งครั้งแล้วก็ หยุดชะลอหายใจ เพราะว่าถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยถ้าเราทำได้ มันก็ดีจะเกิดแรงฮึดนะครับแต่บางครั้งมันจะแทบจะหายใจไม่ทัน อย่างนี้นะครับถ้าเราทำเร็วๆนะครับ การทำเร็วๆเนี่ยทำได้แน่นอนคือเหนื่อยครับต้องคนแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆนะครับค่อยๆทำครับเวลาฝึก ดันเข้ากำแพงอย่างนี้ครับ กะระยะว่าเราไปได้แค่ไหนสมมติว่าข้างหน้ามันเป็นกำแพงครับถ้าเราไปได้ประมาณ เอ่อเท่านี้เราก็ทิ้งฉากเท่านี้ครับสมมุตินะครับ นี่ครับก็ทิ้งฉากเท่านี้พอแล้ว ก็ดึงกลับมาแค่นี้ไม่เป็นไรครับขอให้ทำครับ นะครับ มันก็จะไปเรื่อยครับมันก็จะ เดี๋ยวเราก็ขยับถอยหลังออกมา ทิ้งจังหวะนะครับ ให้เกิดความเคยชินและเกิดความแข็งแกร่งนะครับ พอเราไปได้สุดเราก็อัดเลยทีนี้ นะครับ แต่เล่นใหม่ๆแน่นอนคือปวดหลังมาก ปวดผมก็ปวดครับ แต่พอเล่นได้จนชินแล้วก็ ก็ยังปวดแต่ว่ามัน มันไม่ปวดจนแบบเสียบทิ่มแทง คือปวดพออยู่ได้นะครับปวดเวลาเล่นแค่นั้นเองนะครับ พอสักพักนึงก็หายนะครับ ก็บริหารเอว นะครับ ให้หายนะครับ ก็ว่ากันไปครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ